เรียนกีต้าร์ด้วยเพลง ฉันยังคอยเธอ
P P K Music. Learn guitar through song and the theory of music. Easy Chord.
Easy Chord ชุดภาคที่หนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ การเรียนกีต้าร์ด้วยเพลง ถือเป็นโปรเจกต์มิติใหม่ เน้นให้เล่นเป็นร้องได้เป็นหลัก พอเล่นไปแล้วค่อยเรียนรู้ทฤษฎีตามเพลง ในที่นี้จะแนะนำเพลงไทยที่แต่งเอง มีชื่อว่าฉันยังคอยเธอ ลิขสิทธิ์ของ ppkmusic เขาใช้คอร์ดหก คอร์ดหนึ่ง คอร์ดห้า เล่นสลับเปลี่ยนวนกันทุกสองห้อง รับรองได้เลยว่าคุณจะไม่สามารถเล่นผิดคอร์ดได้ เป็นเพลงคอร์ดง่าย Easy Chord ก็ว่าได้ วิดีโอชุดนี้แบ่งเป็นสองภาค ติดตามชมให้ได้ทั้งสองภาคนะครับ การตีคอร์ดท่อน A โครงสร้างของเพลงนี้นะครับ เป็นมาตรฐานสี่ท่อน A A B A ท่อนหลัก A มีการซ้ำท่อน ท่อน B เป็นท่อนฮุก ดังนั้นวิธีการตีคอร์ดก็แยกเป็นสองแบบคือ แบบท่อน A กับแบบท่อน B การเล่นในท่อน A ใช้การตีคอร์ดด้วยกีตาร์โปร่งอะคูสติกกีตาร์ดังนี้ ส่วนท่อน เอ สอง และ เอ สาม สังเกตที่ท่อนท้ายห้องที่แปด คอร์ดเปลี่ยนเป็น E minor ความหมายตามทฤษฎีดนตรีนั้น ก็คือให้จบท่อนเพลงต้องลงที่คีย์ E minor นะครับ การตีคอร์ดท่อน B ในท่อนรอง B ท่อนฮุก ส่วนใหญ่จะแตกต่างจากเพลงหลักท่อน A นะครับ การเล่นคอร์ดก็จะแตกต่างไปด้วย ทางเดินของคอร์ดก็ง่ายครับ ใช้แค่สองคอร์ดก็คือคอร์ดสองกับคอร์ดสี่ ง่ายต่อการเล่นและจำไม่ผิดนะครับ อันที่จริงการตีคอร์ดก็ได้อธิบายไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ คุณก็สามารถเล่นทั้งเพลงได้เลย เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเพลง เอ็ม พี สาม ฉันยังคอยเธอชุดอะคูสติกมาฟังได้เลยครับ ส่วนทฤษฎีด้านดนตรี ติดตามได้ที่บล็อกเรียนกีต้าร์ด้วยเพลง รายละเอียดอยู่ที่ท้ายบทนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ